สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan นั่งจึ้งไปจึ้งมากล้องพันมาอันอัดค่ะ อัดเอื้อยก็ปล่อยเลยเด้อจ้ะเด้อ ต้มกาแฟสุกแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อากาศมื้อนี้หั้นฝนตกแดดออกค่ะ เป็นครึ้มๆ สลึมสลัว แต่ว่าแสบตา เอื้อยก็เลยซื้อแว่น อ่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ไปอันจ่ายกับข้าวมา ก็เลยไปได้ขนมหวาน อยากกินค่ะ ก็เลยซื้อมา มา กินขนมหวานๆนำกันเนาะค่ะเนาะ บางครั้งมันก็อยากกินที่มันหอมๆ มันปากสิค่ะ อ่ะ มาเด้อ แซ่บๆเลยค่ะ นี่ก็ได้ กินขนมหวานกับอันเตอค่ะ กินขนมหวานกับกาแฟเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กาแฟก็ต้มสุกเมื่อกี้นี้ได้จ้า ชื่นใจขนาดเลย มาเด้อจ้ะเด้อ กินขนมหวานจ้า ขนมเค้กนี่แหละค่ะ เพิ่นเสิร์ฟอันยัดไส้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> ตั้งกล้องแหงนขึ้นค่ะ <laughs> ขึ้นจากหัว บ่ปรับดอกค่ะ เอาแบบนี้เลย โอ้ย มีแฮงขนาดเลยค่ะ อากาศเนาะค่ะเนาะ บัดแดดออกมันเป็นอากาศสดชื่นขนาดเฮือนเอื้อยเนี่ย บัดแดดเหี่ยเพราะว่าเป็นอากาศมืดๆ สลึมสลัว ซื้อมาเฮือแฟนอันหนึ่ง แต่ว่ามันบ่อยู่เฮือนค่ะ ของแฟนเอ้ยมันเป็นอีกแบบนึงค่ะเพิ่นอันเอ้ยเพิ่นชอบอันเหืองเอ้ยก็กินดอกค่ะแบบนี้กัน แบบนี้เพิ่นเหลืออยู่อันนึงเพิ่นไหนเอ็ดเธอใหม่เอ้ยก็เลยว่าเอาอันอีกอันนึงหันก็ได้ เพิ่นก็ใจดีเด้อค่ะอันร้านเบเกอรี่เพิ่น ตามด้วยสตรอเบอรี่เนาะเนาะ แซ่บๆค่ะ หอมๆจ้ะ หวานชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยกาแฟค่ะ ขนมก็หมดกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะมาค่ะ อันนี้ก็กินขนมหวานกับกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศอัน หลายฤดูของมื้อนี้ตอนนี้มันเป็นมืดๆครึ้มๆเมื่อกี้มันแดดออกมันสดชื่น แล้วพอมาเป็นฝนตกลงปอแปะปะปะเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันก็มันเป็นมืดมื้อแต่ว่าเป็นอากาศดีอยู่ค่ะ ถ้าบ่ออกไปก็เหลือก็ อยู่นำเนือเฮือนก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าออกข้างนอกก็ช่วงหรือที่ว่าฝนตกก็อยู่ อย่าเพิ่งออกเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ไปจ่ายกับข้าวมา แต่ว่าซุปเปอร์มาร์ทมันอยู่เกือเหือนเอ้ย ก็โชคดีไปค่ะ อะค่ะ กาแฟก็หมดแล้วขนมหวานก็หมดแล้วก็เอ้ย Tutaphafan ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่มาทักทายกันค่ะมานั่งกินขนมหวานๆหอมชื่นใจกันกับกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ เฮออันมีความสุขเด้อค่ะเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีแล้วก็พ้อกันนั้นคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ